อันดับแรก ต้องมาทำความเข้าใจก่อนชีวิตของเราณปัจจุบันนี้ โอเค ฝีมือเราล้วนๆนี่คือความจริง โอเคคุณต้องเลิกโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ พ่อแม่ ญาติพี่น้องลูกผัวเมียเศรษฐกิจรัฐบาล พระเจ้า อะไรก็แล้วแต่ เลิกโทษ ชีวิตที่มันเฮงซวยอยู่ณปัจจุบันนี้ฝีมือเรา คุณต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ก่อน โอเคไหม ต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณ ไม่เชื่อว่ามันเป็นฝีมือคุณคุณจะไม่มีทางแก้เลย มันเป็นฝีมือของเราโอเค นะหลังจากนี้ เราจะต้อง รับผิดชอบชีวิตตัวเอง โอเค เราจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราจะเป็นคนแก้มัน โอเคไหม